สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมนะคะแร็คหลังคาของ Mitsu PAJERO นะคะ คันนี้นะคะติดตั้งตัวถาดนะคะทรง RR04 สีดำนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ ความยาวของตัวถาดนะคะอยู่ที่1เมตร50 cm นะคะคานหนาขาตรงรุ่นติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ เห็นไหมคะ เป็นไซส์ที่ติด All New PAJERO ออกมาแล้วสวยสดงดงามดั่งภาพที่คุณลูกค้าเห็นเลยเห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะคานหนาขาตรงรุ่นนะคะ แข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เราเลือกคานขวางทรง RB03 สีดำนะคะ ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ สวยงามมากๆนะคะคานขวางทรง RB03 สีดำเนี่ยนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ เห็นไหมคะ ทางเราได้ทำยางทั้งด้านบนและด้านล่างของคานขวางเลยนะคะ ปิดงานให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมคะคานหนาขาตรงรุ่นนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ หรือจะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศนะคะ เรายินดีดูแลยินดีบริการยินดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ระบุกับทางตัวแทนไปเลยนะคะ ว่าขอเป็นสินค้า SCR แท้ครบชุดนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้สวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยนะคะ เห็นไหมคะคานขวางของเราไม่ยื่นออกมานอกตัวรถเลยนะคะ เห็นไหมคะ เป็นไซส์สำหรับ New PAJERO โดยเฉพาะเลยนะคะ สวยงามมากๆ